ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนางสาวชยาภัสแสงมีค่ะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้นะคะได้นำคุณผู้ชมนะคะมาพบกับคุณพ่อสุรชาติ กันทวิชยานนท์เกษตรกรผู้ปลูกมะนาวนะคะ ซึ่งวันนี้คุณพ่อมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เทคนิคดีๆ มานำมาเผยแพร่สู่เว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ เรามารู้จักกับคุณพ่อสุรชาติ กันทวิชยานนท์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณพ่อคะจะมีเรื่องราวดีๆเทคนิคดีๆนะคะนำมาเผยแพร่สู่เว็บรักบ้านเกิด
ครับ
ดอท คอม ของเราวันนี้คุณพ่อมีอะไรที่จะให้คุณผู้ชมได้รู้คะ
ครับ เทคนิคที่จะมานำเสนอวันนี้เป็นองค์ความรู้หนึ่งก็คือการทำสาวของมะนาวนะครับ
ค่ะ
มะนาวเนี่ยเมื่อให้ผลผลิตไปทุกทุกระยะหนึ่งประมาณสักสี่ปีหรือห้าปี ต้นเขาจะเริ่มโทรมแล้วก็ฟื้นตัวช้า
ค่ะ
เราจะทำให้เขา เกิดใหม่เป็นต้นมะนาวใหม่และให้ผลผลิตใหม่ให้กับเรา ผมมีเทคนิคก็คือการจะทำสาวมะนาว มะนาวสังเกตมาตัวนี้จะเริ่มโทรมแล้วก็ ฟื้นตัวช้า เราก็จะทำสาวด้วยการตัดแต่งกิ่งทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าตัดแต่งกิ่งอย่างไร
คุณพ่อครับมาอากิ่งเนี่ยก็คือเป็นกิ่งที่แก่แล้วหรือว่ากิ่งคืออายุนานแล้วคะคุณพ่อคะ
ดูต้นเขาฮะทุกกิ่งเราจะตัดออกหมดเลยครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าการทำสาวทำ
อืม ค่ะ
ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำสาว
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคของคุณพ่อสุรชาติกันนะคะว่ามีเทคนิคในการทำสาวมะนาวอย่างไรเชิญชมค่ะ
ครับ ก็คือการตัดแต่งตัดตัดทุกกิ่งนะครับ
กิ่งนี่จำเป็นไหมคะคุณพ่อว่าจะต้องเป็นกิ่งใหญ่ๆถึงจะทำการสาวมะนาวสาวได้
ทุกกิ่งฮะ อยู่ที่ต้นฮะเราทำทั้งหมดเลยครับทำทั้ง
โอ้คือทั้งต้นเลยใช่ไหมคะคุณพ่อคะ
ใช่ทั้งต้นเลยครับ
อ๋อค่ะคือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกิ่งใดกิ่งหนึ่งแต่ต้องเป็นทั้งทั้งทั้งต้นเลยนะคะ
ทำทั้งต้น ทั้งหมดเลยฮะ ทั้งทั้งทั้งหมดเลยครับ
อุปกรณ์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มากมายใช่ไหมคะ
ครับมีเลื่อย มีเลื่อยตัดแต่งกิ่ง
เลื่อยตัดแต่งตัดแต่งกิ่งอย่างเดียว เอาล่ะค่ะนี่ก็คือเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการสาวต้นมะนาวอันนี้คือถือถือถือได้ว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อคะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับเสร็จแล้วครับ ใช่ครับ ใช่เรียบร้อยแล้วครับ
เราต้องมีขั้นตอนอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็ดูแลปกติ ให้น้ำให้ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ปกติของเขาครับ
ค่ะ
เขาก็จะงอก งอกกิ่งสร้างพุ่มใหม่นะครับพวกกิ่ง
ใช้เวลานานไหมคะคุณพ่อ
ก็ประมาณสามสิบวันก็จะเริ่มงอกมา
อ๋อสามสิบวันนี่คือจะมีตัว
กิ่งยอดใหม่
กิ่งยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆเยอะไหมคะทีนี้
เกิดขึ้น ก็เราก็ เยอะฮะเยอะแล้วก็คอยสร้างพุ่มอย่าให้มันเยอะเกินไป
ค่ะ
ครับ
แล้วการดูแลล่ะคะคุณพ่อคะทั่วไป
ปกติทำทำปกติครับ
ปกติเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ๋อเหมือนกับเราปลูกมะนาว อ่าทั่วๆไปอยู่แล้วค่ะ
ใช่ คือมันจะเร็วกว่าแทนที่เราจะเอาต้นไม้มาปลูก
ค่ะ
เราใช้ต้นเดิม ก็จะแตกออกมาใหม่ ให้ผลผลิตดีเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ อ๋อ ลูกก็ดกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
การดูแลก็เหมือนเดิมถูกไหมคะ
เหมือนเดิมครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คืออาวิธีการทำสาวมะนาวนะคะที่ ดูแล้วนะคะง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะทำได้นะคะ หรือว่า อยากจะรู้วิธีการดูแลสามารถที่จะติดต่อมายังเว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม ของเราได้ค่ะ วันนี้นะคะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม แล้วก็คุณพ่อสุรชาติ กันทวิชยานนท์เกษตรกรผู้ปลูกมะนาว ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ